ตัวต้านทานหนึ่งกิโลโอห์มสองตัวตัวเก็บประจุเซรามิก ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟาราดหนึ่งตัวตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลต์ สี่ร้อยสิบ ไมโครฟาราดหนึ่งตัว ไอ ซี เบอร์ตองห้าหนึ่งตัว เดี๋ยวน่าจะรู้เรื่องหมดแล้วนะครับตั้งที่ผมบอกไปตะกี้ มามาดูนี้นิดนึง จริงตัวต้านทานเนี่ย มันจะมี กำลังของมันสำหรับวงจร แอล อี ดี แนะนำใช้ใช้ตัวนี้นะครับ หนึ่งส่วนสี่วัตต์นะครับ เอความคลาดเคลื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังดีตัวเก็บประจุ เซรามิกตรงนี้มันน่ามันน่าจะโอเคอยู่แล้วตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลต์มันจะ กำลังไฟใช้มันอยู่ที่เราใช้กำลังไฟเท่าไหร่ด้วยตรงนี้นะครับถ้าเราใช้กระบะถ่านสี่ก้อนก็เอากำลังไฟสักสิบโวลต์นะครับ ก็โอเคนะ ไอ คุณสมบัติของมันก็น่าจะมีเท่านี้ถ้าได้ไปซื้อมันนะครับ อ่ะหมดแล้วนะอันนี้อุปกรณ์แล้วก็ มาดูวงจรมันดีกว่าวงจรไฟกระพริบคืออะไรอ่าตัวนี้นะครับไม่ยากไม่ยากเราเห็นวงจรอย่างเงี้ย อันนี้คือถ่านนะครับที่เป็นกระบะถ่าน เราก็ต่อ กระบะถ่านเข้าไปตามนี้อันนี้ขั้วลบอันนี้ขั้วบวกเข้าไปแล้วนี่วงจรทั้งหมดตัวนี้เป็น ไอ ซี เบอร์ตองห้า อันนี้คือ ตัวต้านทานนะครับสัญลักษณ์แบบนี้ ตอนนี้ตัวเก็บประจุอันนี้อิเล็กโทรไลต์ใช่ไหมมีเครื่องหมายบวกอันนี้เป็นเซรามิกจะเป็นไม่มีเครื่องหมาย ตอนนี้ แอล อี ดี ก็ต่อมาตามนี้เลย คุณต่อวงจรแบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองมาต่อกันดีกว่า เริ่มแรกเลยนะครับ เอา ไอ ซี มา ไอ ซี เบอร์ตองห้าขามันงออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ดันขามันลงให้มันแบน ขามันลงแบบนี้จริงๆมันเอาไว้สลับเสียบลงไปบนแผ่นโปรโตบอร์ดนะครับจริงๆถ้าคุณซื้อโปรโตบอร์ดมาใช้มันก็ใช้ง่ายแต่ว่าแผ่นมันใหญ่เวลาทำอะไรป้ายไฟแล้วมันเกะกะนะครับแล้วก็หนักด้วย เราเอามาต่อวงจรไฟฟ้าโดยใช้สายไฟเชื่อมอย่างนี้เลยดีกว่า อย่างนี้เนี่ย ขาทั้งแปดขาของมันอ่ะมันใกล้กันมาก เวลาเราเชื่อมอะไรแบบตามวงจรเนี้ยมันไม่สะดวกผมแนะนำให้คุณต่อ ขามันออกมาให้ให้ยาวเอาสายไฟเชื่อมต่อออกมานะครับเพราะว่ามันคือจุดจุดเดียวกันอย่างที่ผมเคยบอกมันต่อตรงนี้แล้วยื่นออกไปทำให้มันไปเชื่อมกับอย่างอื่นได้ง่ายขึ้น ผมขอใช้เนี่ยใช้สายไฟสีขาวนะครับในการเชื่อมตรงนี้มันไม่มีอะไรบวกลบบอกมันตามนี้เลยคุณเชื่อมเข้าไปตามนี้เลย สายไฟสีขาว นะครับ ไอ ซี เบอร์ตองห้ามันมีแปดขาใช่ไหมครับแล้วก็ตัดสายไฟออกมาเนี่ย สั้นๆแปดอัน อ่าแล้วสายไฟแล้วแล้วก็ แล้วก็มัดเข้าไปที่ ขาทั้งแปดของ ไอ ซี นะครับ ตรงนี้เรางอมันออกนิดนึงก็ได้ ขาที่อยู่ริมเนี่ย มันจะได้มัดได้ง่ายๆ จริงสายไฟผมใหญ่ไปนิดนึง เป็นเบอร์ยี่สิบสองจริงๆถ้าแนะนำซื้อเบอร์ยี่สิบสี่หรือยี่สิบหก นะครับ มันจะเล็กกว่า มันได้สะดวกกว่า สายไฟใหญ่เนี่ยเราต้องระวังไม่ให้แต่ละขามันชนกันนะครับเวลาเรา ใส่เข้าไปเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันลัดวงจร เราใส่ติดแต่ไปขาหนึ่งแล้วก็บัดกรีนะครับ อ่ะ แล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ ไอ ซี แล้วก็แปดขาทั้งแปดขาแล้วก็ต่อ เชื่อมออกไปเรียบร้อยแล้วบัดกรีให้แน่นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันใกล้กันมากเนี่ย ตรงนี้พวกมันอาจจะโดนกันได้ทำให้ไฟลัดวงจร เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เอาเทปผ้าพันก่อน พันเฉพาะอันที่ หยุดพันแค่สองอันกันแต่ละด้านนะครับ ตรงที่มันอีกอันนึงมันไม่โดนอยู่แล้ว สมมติเอาผมพันอันนี้นะ อ่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เอาเทปผ้าพันเอาไว้ ไม่ให้มันชนกันนะครับเราเราพันสลับกันอย่างเงี้ย อย่างขั้วแปดแล้วขั้วหกเราพันเอาไว้ขั้วเจ็ดไม่ต้องพันก็ได้เพราะว่ามันยังไงมันไม่ชนขั้วแปดขั้วหกแล้วมันติดไว้อย่างเงี้ย ทีนี้พอได้อย่างเงี้ยแล้วเนี่ย ยังทำเครื่องหมายไว้ก็ได้ อันนี้ฮะขั้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้เนี่ยอันนี้ก็ไปต่อง่ายแล้วเพราะว่ามันห่างออกมาแล้วมันไม่กระจบอยู่ตรงนี้ ผมไปต่อให้เป็นวงจร นะครับ มันก็เอามาต่อเลย เริ่มจากอะไรเอาสี่เชื่อมกับแปดใช่ไหมมันก็เอาสายไฟมา ด้านนี้ก็เสร็จแล้วก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ผมเหลือสองขานี้ไว้คือ ตรงนี้เป็นลบตรงนี้ที่เยื่อที่เชื่อมออกมาที่ขั้วลบของถ่านแล้วก็ตรงนี้เป็นบวกที่เชื่อมยังบวกของถ่าน อันนี้ผมยังไม่ เดี๋ยวไปต่อตามวงจรก็ตามเนี้ยอันนี้ตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลต์นะครับ ตัวตัวนี้เนี่ยอันนี้ด้านใหญ่เป็นขั้วบวกใช่ไหมขั้วบวกจะวิ่งเข้าไปที่ขาสองขาสองคือตัวนี้ใช่ไหมวิ่งเข้าไปที่ขาสองขั้วลบ ออกมาเชื่อมกับเส้นใหญ่ที่จะวิ่ง ออกนี่ไงวิ่งออกมา วิ่งเราวิ่งออกไปที่ขั้วลบ มันต่อตามนี้ครับต่อต่อให้ตามวงจรที่เขียนไว้นี้ตัวต้านทานกับตัวเก็บประจุที่เป็นเซรามิกคือตัวเนี้ย คุณจะต่อสลับขั้วยังไงก็ได้แต่ว่าตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลต์เนี่ยเอาขั้วบวกไปฝั่งนี้ แค่นั้นเอง แอล อี ดี ด้วยนะครับ แอล อี ดี ขั้วบวกฝั่งนี้ขั้วลบฝั่งนี้ ที่เหลือก็ตามนี้เลยเอาสายไฟเชื่อมเชื่อมไป ก็เสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้ ลองไปใช้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็เราเอาวันนี้ เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอามา ทดสอบดูอันนี้ขั้วบวกผมก็ต่อขั้วบวกของกระบะถ่าน นี่คุณใส่ถ่านแล้วนะคุณต้องใส่ถ่านก่อนไม่งั้นไม่ติดนะ เห็นการพริบไหมครับ อ่า ทำตรงนี้ไปแล้วเนี่ยคุณใช้วงจรแบบนี้ไปต่อเข้ากับ วงจรในป้ายไฟ ต่อยังไงเดี๋ยวผมแนะนำให้ดู ดูวงจรนี้นะครับ เทียบกัน อันนี้วงจรที่ใช้ในป้ายไฟ แต่เห็นมันยุ่งกว่ามันไม่ยุ่งมันไม่ยุ่งกับตรงไหนมันเหมือนกับทุกอย่างนะแต่ว่าต่างแค่นี้มีสวิตช์เออผมใส่สวิตช์เข้าไปเพราะมันต้องมีสวิตช์เปิดปิดอันนี้ไม่มีแล้วก็ตัวเนี้ย มันจะมี แอล อี ดี ดวงเดียวนี้มีหลายดวง วิธีทำหลายดวงง่ายๆคุณต่อขนานเข้าไป เหมือนกับที่เคยทำในป้ายไฟอันเก่าคุณเอาขั้วบวกเนี่ยต่อไปยังขั้วบวก แอล อี ดี ทุกดวงใช่ไหมต่อเนี่ยต่อต่อไปเรื่อยลบก็ต่อลบเรื่อยๆแค่นั้นเองก็เปลี่ยนจาก แอล อี ดี ดวงเดียวเป็นหลายดวง ทีเนี้ยมัน ไม่ไม่ใช่ว่าจะขับ แอล อี ดี ได้ หลายร้อยดวงนะมันอาจจะขับได้แค่แบบห้าสิบกว่าดวงอะไรอย่างนี้ถ้าคุณใช้แล้ว มันไม่กระพริบหรือว่ามันดับอะไรอย่างนี้คุณลองแยกวงจรนี้เป็นสองอัน คือสร้างวงจรแบบนี้ขึ้นมาสองอันแล้วเอาขั้วบวกของกระบะถ่านแยกเข้าไปทั้งสองอันขั้วลบแยกไปทั้งสองอันแล้วเอาสองอันนี้แยกไปคนละชุดแล้วเสียบเข้าไปยัง ไอ้ไฟไฟแต่ส่วนที่จะทำการให้กระพริบ แม้นเพราะว่าใช้วงจรเดียวมันอาจจะกระพริบได้ไม่หมด แต่โดยปกติเนี่ยมันก็น่าจะได้อยู่แล้วแหละ นี่ลองมาทำจริงกันเลยอันนี้ป้ายที่ผมทำนะครับ ตอนนี้นะไอ้วงจรที่เป็นธรรมดาเดี๋ยวผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว วงจรตัวเนี้ย ตัวแฮมเนี้ยจะเป็นไอ้ไฟนิ่งธรรมดากระพริบก็คือตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวกระพริบผมยังไม่ได้ทำ อ่าทีนี้ก่อนอื่นก็ วงจรวงจรที่เราทำเนี่ย ตะกี้เนี่ยเอามาใช้ใช่ไหม แต่ว่า เราก็เปลี่ยน แอล อี ดี ดวงนี้ที่เป็นดวงเดียวเนี่ยไปต่อเข้ากับ แอล อี ดี ที่เป็นตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ลองเปลี่ยนตรงนี้เข้าไปเลย ฝั่งนี้มันเป็นขั้ว บวก อ่ะก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึง อันนี้เนี่ย วงจรเนี้ย ผมขอเอากระบะถ่านนี้ทิ้งก่อนนะแล้ว แอล อี ดี นี้พวกนี้พวกนี้ออกทิ้งก่อน ที่เป็นกระบะถ่านวิ่งมาเนี่ย ผมขออันนี้ใช้ตัวนี้เป็นสีแดง ตัวนี้เป็นดำเราวิ่งเข้ากระบะถ่าน นี่กระบะถ่าน แล้วก็คือตรงนี้ผมใช้สีขาวในการ ต่อวงจรตรงนี้แต่ว่าส่วนที่จะวิ่งไปกระบะถ่านแล้วก็ส่วนที่วิ่งไป แอล อี ดี เนี่ยขอเป็น ตรงนี้ขอเป็นสี แดงขั้วบวกตามขั้วลบเท่านี้นะ เปลี่ยนตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นสายที่จะวิ่งไปยังกระบะถ่าน ผมก็เอา สายเนี่ยวิ่งมาต่อ ด้านที่เป็นขั้วบวกแล้วก็ต่อสายแดง ตรงนี้เรารอไว้ไปเชื่อมกับกระบะถ่านนะครับ